กูจะ รักนิดนิดสะกิดบ่อยๆรักน้อยๆ แต่บ่อยๆสะกิด ไม่ได้ครับแก้วผมไม่ใช่นักประพันธ์นะครับเนี่ยอืมเป็นไงคารมคมคุยเอาคมคายครับผมโอ้ยนิดๆหน่อยๆก็ผมขอได้ยิ้มได้หยอกครับผมนะอันนี้เขาเรียกว่ามุกจีบสาวนิดๆหน่อยๆครับนะห้าบาทสิบบาทผมได้ผมอาประเภทจีบหญิงนี่นะอืมแต่ว่าในชีวิตจริงไม่ได้จะคนครับโอ้ยคารมบางอย่างนี่สั้นๆแหละครับคือเขาไม่ใช่หรอกครับไม่ใช่ไม่ใช่อะไรหรอกครับเนาะ เขาเห็นว่าผมรวยเขาไม่เอาผม <laughs> โอ้ปวดพวกโอ้ยนอกขาดสีได้บินมาขึ้นนกเจ้าเพิ่นว่าเพิ่นนะผมนั่งถ่ายอยู่โอ้ยนกเจ้ามันตายไปแล้วครับเนาะโอ้ แย่จังไรผมอ้าววันนี้มีเมนูมาแนะนำสักนี่ละก็ดิก้อยงัวครับเนี่ยละก้อยงัวอืมจะบ้านเล็กหรือว่าบ้านน้อยหรือจะสุก้อยงัวกลมกลมพงไอเอกโอ้ตื่นขึ้นมาจะมันล้างหน้าเลยพี่น้องเออนี่ละเขาว่าไก่งามเพราะคนคนงามเพราะแต่งผมยังไม่ได้แต่งเลยมันก็ได้ประมาณนี้ละเอ้ยขนาดท่าแปลงอาบน้ำท่าแปลงหน้านวลๆเราเบื่อผมจะบอกกับยางไปเอาคิดผู้สาวทำไรปวกปักปวกปักอ้าวช่ฝั่งทำจมไม่จะเล่าครับผมเป็นเรื่องเล่านะเอาผมไม่อยากจะคุยเลยนะมันน่ะผมยางไปแล้วนี่แหละเขาว่าไก่งามเพราะคนคนงามมันจริงๆเลยนะมันเรื่องที่ใช่มากเลยนะครับเนาะวันนั้นโอ้ยเราผมอาบน้ำแต่งตัวอย่างดีแล้วก็แต่งตัวกับกาวจะของรอดแต่ว่าแต่ก็ ก็สามารถครับแต่ว่าแต่ก็หล่ออยู่นะ <laughs> ได้อยู่ได้ ผมยางไปคิดหนึ่งโอ้โหจริงๆเลยครับผมเดียวไปเครื่องเห็นนี่เด้าไฟตับตับเอ้า โอ้ขนาดนี้เลยเหรอผมบอกโอ้มันเด้าไฟแค่ผมไม่ใช่บัตรผมยางไปยางผู้สาวสนยางมางวกปั๊บ ผมเลยผมก็จะว่าอะไรคุณเดียว ระวังนะน้องระวังคอหักนะน้องมันงวกที่ผมไหม หรือมันเป็นว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะนี่อย่างว่ายูทูบกอยใจอยากดังว่าอะอยากดังว่าอยากนะ กอยใจมันกอยใจปะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปเม้นเดี๋ยวมันบอกเขาบอกว่าอยากดังไหมเดี๋ยวเขาเข้าไปเม้น <laughs> เนาะพออ้าวถึงไหนแล้วครับเนาะ อ่ะ น่ารักจะแล้วล่ะเฮ้ยน่ะความจำฉันสั้นแต่รักฉันยาวเหมือนเดิมผมจำไม่ได้อีกแล้ว <laughs> ไม่ใช่นะมันเริ่มอ่าจะรู้จะเริ่มเริ่มจะความรับความจำจะลดเลื่อนเลื่อนประมาณนี้ไม่ใช่บ้านะ <laughs> โอเคนะครับนะผมจะกินข้าวแล้วนี่ครับอืมจะบ้านใหญ่หรือบ้านน้อยหรือมันจะสกอยงงของผมผมกัน มาลุยผม ปิ้ว